Pop Culture Jeopardy นะครับก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปนะครับว่าเขาจะมีซีสองจะลง Netflix ด้วย
อา อา
นะครับ
จาก จากที่หนึ่งที่ on Prime ใช่ไหม
ใช่ซีแรกอยู่ Prime Video นะครับแล้วไปให้เราดูในประเทศไทยด้วยนะครับ
อืม ครับผม
มีทางเดียวก็คือมุด
มุด
<laughs> ครับเออมุดตรงๆเลยฮะมุดอย่างเดียว
ครับผม
<laughs> อ้าวแต่ว่าเขาที่เขาไม่ชัดเจนอ่ะตอนนั้นมีอยู่มีอยู่อย่างเดียวก็คือพิธีกรฮะ
เออ ใช่
พิธีกรที่จะตามมาด้วยหรือเปล่านะครับคุณ Colin Jost นะครับจาก Saturday Night Live เออ
อืม
นะคะเขาดังมากเลยนะฮะจริงๆแล้วอ่ะ
เออ จริง
นะแต่สงสัยว่าเขาจะมาหรือไม่มาหรือจะยังไงล่าสุดนะครับมาครับ
โอ้
มาเขามานะเขามาเออ
ดี ๆ
นะครับก็ยินดีด้วยนะครับซึ่งมีซึ่งตามข่าวที่เราได้นะครับเขามีเวลาโอนนะฮะก็คือเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
อืม เดือนตุลา
ดูเหมือนนานนะแต่เดี๋ยวเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็มาถึงเองนะฮะ
ใช่ ๆ ๆ
เออมา Netflix เดือนตุลาคมนะครับซึ่งในรายการก็เหมือน Jeopardy ปกตินะฮะที่รายการก็จะให้คำใบ้นะครับหรือจะเรียกคำตอบก็ได้แต่ผู้เล่นก็แยกกันกดไปนะครับแล้วตอบกับว่าอะไรคือสิ่งอะไรคือใครคือบาบาบาอะไรเงี้ย
อืม ครับ What is Who is อา
อ่าเป็นประโยคคำถามนะครับอืมนะและเกมนี้ก็อยู่มานานกว่าอ่าหกสิบปีแล้วนะ
เออ โอ้ นานเหมือนกันนะ
นานนานนานมากแม้จะเป็นช่วงไปว่างแต่ก็ตอนตั้งแต่กลับมาก็คือเป็นอเล็กทีเบกเนี่ยก็ตั้งแต่ก็สี่สิบปีแล้วนะ
เออ อืม
เออนะครับแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยมันปกติเล่นกันสามคนแต่อันนี้เป็นสามทีทีมละสามคนรวมกันเก้าคนอ่า
อา โอ้ เป็นทีมแล้วเหรอ? โอ้
เวอร์ชันนี้เป็นทีมอ่า
โอ้
อันนี้เป็นทีมนะครับก็แข่งขันกันนะครับก็เลือกหมวดแล้วก็เงินรางวัลในหมวดนั้นว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับเช่นอาหมวดรักชาววัดห้าพันอ่าสมมุติสมมุติ
เออ น่าสนใจ อืม อา
นะครับอะไรว่ากันไปนะแล้วก็มีคำใบ้ขึ้นมาเรียกกันกดนะครับถ้า Jeopardy ปกติเนี่ยนะครับเขาแข่งกันสะสมเงินอันนี้สะสมคะแนนเออ
อ๋อ เป็นคะแนนว่ะเออ
สะสมคะแนนนะครับก็แข่งต่อกันไปต่อไปตอบถูกก็ได้ตังค์ตอบผิดโดนหักตังค์และสิทธิ์การตอบจะเป็นของทีมที่เหลือไปนะฮะ
อืม
อืมตอบถูกก็ได้ตามเป็นผิดก็หักตามเป็นมี Daily Double นะครับถ้าลงช่องนั้นคำถามจะเป็นของคุณคนเดียวแล้วก็ลงเดิมพันว่าจากที่คุณมีคะแนนอยู่เท่านี้คุณจะลงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีไม่ถึงเงินรางวัลขั้นขั้นสูงสุดนะครับของรอบนั้นก็จะให้ลงถึงขั้นนั้น
ครับ อา อืม
อ่าเช่นสองร้อยถึงหนึ่งพันถ้าคุณมีตังค์ไปถึงพันก็ลงได้สูงสุดหนึ่งพันอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อ่าก็ว่ากันไปและอันและเวอร์ชันนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งครับมีคำถามพิเศษที่เรียกว่า
อา
triple play คำถามคือเรื่องปกติได้แหละ
Multiple Play
นะฮะ
อืม
และใครตอบได้นะครับ สมาชิกทีมแต่ละคนเลยนะก็ตอบคนละข้อ ถ้าถูกก็สะสมเงินเพิ่มเท่านี้
อืม
คนที่สองตอบถูกก็สะสมเงินเพิ่มเท่านี้ถ้าถูกหมดสามคนก็ได้สาม สามข้อเลยก็คือ สมมติว่าข้อหนึ่งคุณเลือก หมวดหมวดนี้หกร้อยอ่า ถูกหนึ่งคนหกร้อยถูกสองคนก็เป็นพันสองถูกสามคนก็พันแปดเลย
โอ้
แต่ถ้าผิด โดนหักตามปกติและทีมอื่นก็จะมีสิทธิ์เล่นในข้อที่เหลือต่อ
อ่าโอเค
เช่นตอบถูกหนึ่งได้ผิดข้อสอง อีกสองข้อใครกดได้ก็เล่นอีกสองข้อนั้นไปที่เหลือไป
อ่า
นะครับ ส่วนที่เหลือก็คงเดิมฮะ หมดสองเล่นหมดสองรอบทั้ง Jeopardy ธรรมดาและก็ Double Jeopardy ที่เงินสองที่คะแนนสองเท่า
อ่า
ใคร ใครมีคะแนนตั้งแต่ศูนย์ลงไปยันติดลบตกรอบทันทีนะฮะ
อ่า
เออ
ปกติ
อันนี้เป็นเรื่องปกติของรายการอยู่แล้วนะครับ
อืม
ไอคนที่มีตังค์ตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ตั้งได้ไปเล่นรอบนี้นะครับเออแล้วก็ลงเดิมพันไป นะครับผู้ชนะนะครับเกมเขาจะแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์
อ่า
นะครับเหมือนจะ เหมือนจากอะไรนะยี่สิบเจ็ดเหลือเก้า เก้าเหลือสามและสามจะเหลือเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นที่จะได้สามแสนดอลลาร์กลับบ้าน
โอ้
ก็ประมาณเกือบสิบล้านนะเก้าล้านกว่าบาทนะครับค่าเงินตอนประเทศเราก็ นะแข็งตัวอยู่พอดี <laughs> เออ
เออ
อะไรแบบนี้นะครับ อืม
นะ
นะก็นั่นแหละเกมนี้ง่ายๆ นะซึ่งซีซั่นหนึ่งนะครับอย่างที่บอกครับวุฒเอา
มุดนะครับ
นะฮะถ้าคุณสมัครทางวิดีโอนะฮะ อืม แต่แต่ทางที่ดีนั้น
อืม
ถ้าอยากถูกถูกลิขสิทธิ์มากๆนะฮะก็ดูไปไปบินไปดูที่อเมริกานะครับ <laughs> เออ
อันนั้นถูกถูกลิขสิทธิ์จริงนะฮะ
อ่าแต่เปลืองนะครับถ้าไม่มีโทรศัพท์จริงๆไปทำไมก่อน
นะครับ
แม่ยิ่ง
นะฮะ
ยิ่งประเทศนั้นตอนนี้ ไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ <laughs> เอาไปต่อ